นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Paul ดับเบิลยู อาร์ Last Journey หลังโลกล่มสลาย อุณหภูมิบนโลกใบนี้ มันก็พุ่งสูงขึ้น แถมทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งน้ำมัน ป่าไม้ รวมถึงแหล่งน้ำ มันก็เริ่มขาดแคลน และเท่านั้นยังไม่พอ เมื่อทุกคนบนโลกพบว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้านี้ พระจันทร์แดงที่จู่ๆมันก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มันก็ได้เปลี่ยนวิถีโคจร และก็กำลังจะพุ่งเข้าชนโลก จนเกิดเป็นหายนะครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ในโลกอนาคต เมื่อโลกสูญสิ้นทรัพยากร หลังที่ดาวเคราะห์ปริศนาก็ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ซึ่งทุกคนต่างก็เรียกดาวดวงนี้ว่าพระจันทร์แดง ซึ่งเป็นเวลาหลายปีแล้วที่มนุษย์ก็ได้ขโมยพลังงานใหม่จากดาวดวงนี้ที่เรียกว่าลูมิน่า แต่ที่แย่ไปมากกว่านั้น ดาวดวงนี้มันก็กำลังเปลี่ยนเส้นทาง และพุ่งตรงมายังโลก ซึ่งมีเพียงสุดยอดนักบินอวกาศ สุดยอดฝีมือที่ชื่อว่าพอลเท่านั้น ที่สามารถทำภารกิจกอบกู้โลกใบนี้เอาไว้ได้ แต่ทว่าจู่ๆเขาก็ได้กลับหายตัวไป จึงทำให้พวกทหารต่างก็ค้นหาตัวพอกันให้ควัก ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าโลกในตอนนี้นั้น ฝนมันก็จะไม่ตกลงมานานมากกว่า หนึ่งพัน วันแล้ว แผ่นดินนี้มันก็เลยแห้งเหือด แถมทรัพยากรทุกอย่างมันก็ใกล้จะหมดสิ้น จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากก็เลยถูกส่งตัวให้มารวมตัวกันที่ด้านในกำแพง แต่ทางด้านพอลเขาก็กลับคิดที่ขี่รถเก่าๆคันหนึ่ง เพื่อออกไปตามหาอะไรบางอย่างที่ตัวเขานั้นก็ต้องการ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าข่าววันสิ้นโลกนี้ที่พระจันทร์แดงก็กำลังจะพุ่งชนโลกอีกภายในเจ็ดวันข้างหน้า มันก็กำลังออกข่าวผ่านทุกช่องทาง แต่เนื่องจากรถที่ทางด้านพอลเขาซื้อต่อมานั้น แบตเตอรี่มันก็ดันเกิดมีปัญหา และหลังที่เขาทำการเข็นรถเก่าๆที่มันก็ไม่มีล้อ แถมมันก็ยังสามารถหอบบนถนน ซึ่งเขาก็ทำการเข็นมาจนถึงปั๊มเก่าข้างทางแห่งหนึ่ง มันจะทำให้เขาก็ได้เจอทางด้านเอลมา เด็กสาวที่ดูแลร้านขายของชำเก่าๆภายในปั๊มแห่งนี้ ซึ่งเธอก็เลยพูดบอกกับพอลไปว่าถ้าหากคุณต้องการแบตเตอรี่ ฉันก็สามารถหาให้คุณได้นะ และพอทางด้านพอล ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ เขาดูข่าวจากในทีวีว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่สามารถเจาะผ่านพลังสนามแม่เหล็กของพระจันทร์แดง และสามารถยิงทำลายมันทิ้งได้ จึงทำให้ทางด้านผู้ก่อตั้ง Space ดับเบิลยู อาร์ ก็ได้ตัดสินใจที่จะส่งลูกชายคนโตอย่างทางด้านเอเลียสที่ทำภารกิจนี้เพื่อทำการนำกระสวยอวกาศที่ชื่อออโรรา ทำการบินตรงเข้าไปในสนามพลังแม่เหล็กของมันเพื่อหวังใช้ขีปนาวุธยิงใส่ไปที่พระจันทร์แดง แต่ทว่าความร้อนที่แผ่กระจายออกมาจากดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นมันก็ทำให้ภารกิจกู้โลกในครั้งแรกมันก็เกิดล้มเหลวซึ่งทางด้านพอลกับเอเลียสลูกชายของเฮนรี่ผู้ก่อตั้งพวกเขาก็เป็นครอบครัวที่ทำการคิดค้นพลังงานของลูมิน่าซึ่งครอบครัวของเขานี่แหละที่เป็นครอบครัวที่มีความรู้และความสามารถระดับชั้นนำของโลกแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านพอลเขาก็ต้องการที่ทำการค้นหาคำตอบอะไรบางอย่างที่มันก็ยังค้างคาใจของเขาอยู่แต่ในตอนนี้ผู้คนทั่วโลกต่างก็จับจ้องไปที่การหายตัวของเขาซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็เป็นเพียงคนเดียวในโลกที่สามารถเข้าถึงแกนในของคลื่นแม่เหล็กที่มันก็ปกคลุมรอบๆพระจันทร์แดงอยู่และทันทีที่เอลมาเธอเห็นหน้าของพอลในทีวี เธอก็เลยรีบเดินตรงไปหาเขาพร้อมพูดถามกับพอลไปว่านี่คุณคือคนที่เขาพูดถึงกันในทีวีอยู่ใช่ไหม และคุณกำลังจะไปไหนกันและหลังที่กระสวยของเอเลียสมันพุ่งตกกลับมายังโลกซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ ดี เอ็น เอ ของเอเลียสนั้นมันก็กำลังแสดงการกลายพันธุ์ซึ่งนั่นมันอาจจะเกิดมาจากสนามแม่เหล็กรอบๆบริเวณพระจันทร์แดงมันก็เป็นได้ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าสองพี่น้องคู่นี้พวกเขาก็มีปมอดีตฝังใจเกี่ยวกับการจากไปของแม่ตอนที่พวกเขาก็ยังเป็นเด็กซึ่งเช้านี้ในขณะที่พอลก็กำลังตามหาแบตเตอรี่ตามรถเก่าที่จอดเสียอยู่ที่ข้างทางอยู่นั้นเขาก็ได้เจอพวกตำรวจที่กำลังออกล่าตามหาตัวเขาอยู่แต่ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถหนีรอดจากการจับกุมมาได้แล้วแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านเอลมาเธอก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ด้วยเช่นกันแต่พอเธอกลับมาถึงที่รถบ้านของเธอพอเอลมาเห็นว่าพ่อขี้เมาเธอนั้นเขาก็ดันเผารถบ้านที่เธอก็ไว้ใช้ซุกหัวนอนและก็เอาไว้เก็บรูปถ่ายของแม่ซึ่งพ่อของเธอนั้นก็เผามันจนไหม้กลายเป็นจุน มันก็เลยทำให้เอลมานั้นก็เลยอยากคิดที่หนีไปให้ไกลจากพ่อขี้เมาของเธอ ภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอทางด้านพี่ชายของพระเอกขับรถตามหาน้องชายของเขาและพอเขาเดินก็มาถามกับพ่อของเอลมาที่ด้านในร้านขายของชำนี้มันก็เลยดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทางด้านเอเลียสเขาก็มีพลังงานบางอย่างที่ดูเหมือนสามารถจะสะกดจิตผู้ที่จ้องในตาของเขาและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายพร้อมกับพูดบางอย่างกับพ่อของเอลมาไปจนท้ายที่สุดแล้วพ่อของเอลมานั้นเขาก็ตัดสินใจที่ยิงปิดจ็อบตัวของเขาจนตายไปในที่สุดและพอทางด้านเอลมาเห็นแบบนี้เธอตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกมาจากร้านก่อนที่ทางด้านเอเลียสเขาจะพบว่าเหมือนก็มีใครบางคนแอบถอดแบตเตอรี่รถของเขาออกและทันทีที่พระเอกได้แบตมาเขาก็รีบขับรถออกมาที่ด้านนอกและพอเขาเห็นทางด้านเอลมาที่ตอนนี้เธอก็กำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่ข้างทาง เขาก็ตัดสินใจที่แวะรับเธอ และหลังจากนั้นทางด้านเอลมา เธอก็พูดเล่าให้กับพระเอกฟังว่าแม่ของเธอนั้นก็ถูกพ่อทุบตีมาตลอดและแม่ก็เลยหนีไปทางทิศใต้ และถ้าคุณเดินทางไปทางใต้ฉันก็เลยคิดที่อยากติดรถคุณไปด้วยซึ่งพอทางด้านพระเอกเห็นเอลมาเขาก็นึกถึงเรื่องราววัยเด็กของเขาที่ในตอนนั้นเขาก็กำลังวาดรูปวาดบางสิ่งเกี่ยวกับป่าซึ่งในตอนนั้นพระเอกเขาก็พูดบอกกับพ่อของเขาไปว่าในตอนนั้นแม่ก็อยากให้ผมดูอะไรบางอย่าง และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาทันทีที่เอลมาตื่นเธอก็พูดชวนพระเอกคุยไม่ยอมหยุดแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆเหมือนก็มีเสียงแจ้งเตือนดังมาจากรถว่าพวกเขาก็กำลังจะถึงจุดตรวจในไม่ช้านี้พอเห็นแบบนี้พระเอกก็เลยตัดสินใจที่เปลี่ยนให้ทางด้านเอลมามาขับรถแทนเขาจนในที่สุดแล้วผู้คนทั้งคู่ก็สามารถขับรถผ่านด่านตรวจออกมาได้และหลังที่พระเอกกับเอลมาจอดแวะที่จุดพักรถเขาก็เลยตัดสินใจที่ทำการโทรติดต่อพ่อก่อนที่พูดบอกกับพ่อไปว่าพ่อต้องไม่ทำลายพระจันทร์สีแดงดวงนี้ก่อนที่ทางด้านเฮนรี่จะพูดตอบกลับพระเอกไปว่าตอนที่แม่แกป่วยใกล้ตายฉันก็พยายามหาทางรักษาเธอจนสุดชีวิตแต่ในตอนนั้นเธอก็เป็นฝ่ายที่ขอร้องฉันว่าช่วยเลิกรักษาเธอได้แล้วและในตอนนั้นเธอเองก็แค่ต้องการที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่กับลูกสองคนให้ได้นานมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล็กพวกเขาก็โผล่มาจนทำให้ตัวของพระเอกนั้นเขาก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจต่อสู้อย่างสุดชีวิตแต่ในจังหวะที่พระเอกก็กำลังจะถูกยิงปิดจ็อบทางด้านเอลมาเธอก็หยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับพยายามยิงช่วยเหลือพระเอกเอาไว้และหลังที่พวกทั้งคู่สามารถหนีตำรวจเหล็กพวกนี้ออกมาได้แล้วทางด้านเอลมาเธอก็เลยพูดถามกับพระเอกไปว่าทั้งหมดนี้มาเรื่องบ้าอะไรกันแน่ทำไมคนพวกนั้นถึงต้องการชีวิตของคุณพระเอกก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันก็มีนิมิตแต่ภาพที่ฉันเห็นนั้นมันก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ฉันนั้นก็ไม่เข้าใจและพอพ่อของฉันเริ่มทำการขุดแร่ลูมิน่าจากดาวเคราะห์พระจันทร์แดงฉันก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันก็เป็นเรื่องที่ผิดและหลังจากนั้นฉันก็เลยพยายามรวบรวมข้อมูลที่อยู่ในหัวทั้งหมดออกมาและฉันก็รู้ดีว่าสักวันดาวเคราะห์ดวงนี้มันก็จะพุ่งชนโลกเหมือนกับที่มันก็เคยเกิดในอดีตเมื่อหลายหมื่นปีที่ผ่านมา ก่อนที่ทางด้านเอลมาเธอตัดสินใจใช้น้ำยาย้อมผมที่เธอนั้นเจอข้างทางทำการย้อมผมทำการแปลงโฉมให้กับพระเอกก่อนที่ทางด้านพระเอกจะยื่นรูปบางอย่างให้กับทางด้านเอลมาดูพร้อมกับพูดบอกกับเธอไปว่าถ้าหากฉันเจอป่าที่อยู่ในรูปนี้จริงๆแล้วล่ะก็ มันก็อาจจะเป็นหลักฐานว่าตัวของฉันนั้นก็ไม่ได้บ้าแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองมันก็กำลังมีหุ่นยนต์ที่คล้ายกับแมงมุมเหล็กที่มันก็คอยติดตามพวกทั้งคู่มาตลอดการเดินทางและมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ติดตามตำแหน่งของทางด้านพี่ชายของเขา และหลังที่พวกทั้งคู่ออกเดินทางกันต่อในที่สุดทางด้านเอเลียสเขาก็สามารถไล่ตามน้องชายของเขามาได้ทัน จึงทำให้ทางด้านพระเอกก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจขับรถฝ่าพายุที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขาไปก่อนที่ตัวของเขาก็จะใช้ปืนยิงแมงมุมเหล็กของพี่ชายของเขาทิ้งซะและหนีหายเข้าไปท่ามกลางพายุฝุ่นลูกนี้และหลังที่พระเอกเอลมาเข้ามาทำการหลบพักและได้เห็นถึงสถานที่ที่มันก็อยู่ในรูปในมือของเขาพระเอกเขาก็ถึงกับหัวเราะพร้อมกับพูดบอกเอลมาไปว่าหรือฉันจะเป็นบ้าไปแล้วที่กำลังออกตามหาความคิดของฉัน ตอนที่ฉันเองก็อายุเพิ่งห้าขวบและที่แย่ไปมากกว่านั้นตอนนี้ไอ้พวกตำรวจเหล็กต่างก็บุกเข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้และทันทีที่พระเอกได้เจอกับทางด้านเอเลียสทันใดนั้นเสียงปืนมันก็ดังขึ้น แต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถขับรถหนีพี่ชายของเขาออกมาได้แต่ทางด้านเอลมาเธอนั้นก็ถูกลูกหลงถูกยิงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัดจนตัวเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บพอเห็นแบบนี้พระเอกก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจที่ทำการขับรถแหกด่านตรวจจนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ทว่าทางด้านพี่ชายของเขาก็ยังฝืนขับตามมาไม่ยอมหยุดแหมนี่รถหรือยานอวกาศเหาะขึ้นมาสูงเสียดฟ้าเฉียวจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกเขาก็ถูกรถของเอเลียสนั้นขับพุ่งชนจนพวกคนทั้งคู่นั้นก็ต้องร่วงหล่นตกพื้นและหลังที่สองพี่น้องได้ปะหน้ากันอีกครั้งทางด้านเอเลียสเขาก็พูดบอกกับน้องชายของเขาไปว่าทำไมนายถึงห้ามพวกเราไม่ให้ทำลายดาวดวงนั้นล่ะก่อนที่เขาจะใช้พลังกลายพันธุ์ของเขานั้นพยายามทำการสะกดจิตให้ทางด้านพระเอกหยิบปืนที่ถืออยู่ขึ้นมาเพื่อทำการยิงปิดจ็อบฆ่าตัวเอง แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยความเหนือกว่าของพระเอกเขาก็สามารถหลุดจากมนต์สะกดจากพี่ชายของเขาก่อนที่ตัดสินใจทำการยิงจบชีวิตพี่ชายของเขาด้วยตัวของเขาเอง และหลังจากนั้นเขาก็รีบไปอุ้มทางด้านเอลมาเพื่อหวังรีบพาเธอนั้นไปรักษา และพอพระเอกได้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านนอกกำแพงที่ตอนนี้ผืนน้ำมันก็ได้แปลงเปลี่ยนเป็นทะเลทรายทำให้ทางด้านหอประภาคารรวมถึงเรือขนาดใหญ่ต่างก็ต้องจมอยู่ใต้ทะเลทรายพอเห็นแบบนี้ตัวเขานั้นมันก็แทบช็อกและหลังที่ตัวเขาเดินทางมาจนถึงหลุมฝังศพของแม่และหยิบสมุดบันทึกของเขาออกมาแต่ทว่าเรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นซึ่งหลังที่พระเอกเลือกที่เดินทางกลับมาหาพ่อและพาทางด้านเอลมาไปทำการรักษา เขาตัดสินใจ ที่ทำภารกิจสุดท้ายในการบินขึ้นไปเพื่อทำลายพระจันทร์แดงด้วยตัวเขาเองและทันทีที่ตัวของเขาเดินทางมาถึงเขาก็พยายามทำการเจาะผ่านเข้าไปในคลื่นแม่เหล็กของดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งหลังที่พระเอกเขาสามารถทะลุผ่านเข้าไปได้จู่ๆการเชื่อมต่อระหว่างพระเอกกับโลกนั้นมันก็ถูกรบกวนไม่สามารถติดต่อได้ส่วนตอนนี้ทางด้านเอลมาหลังที่เธอได้รับการรักษาจนฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็พบกับสมุดบันทึกที่พอนั้นได้ทิ้งเอาไว้ จึงทำให้เธอได้รู้ว่าสมุดบันทึกเล่มนี้มันก็เป็นสมุดวาดภาพของพระเอกตั้งแต่วัยเด็กที่ตัวเขานั้นก็ได้เห็นนิมิตต่างๆและทุกอย่างที่พระเอกเขาวาดลงในสมุดเล่มนี้มันก็กำลังเกิดขึ้นจริง แล้วพอทางด้านเฮนรี่เขาเห็นกระสวยของลูกชายของเขาที่จู่ๆมันก็เปลี่ยนทิศทางแถมตอนนี้ เขาก็ยังเปิดใช้งานโหมดทำลายกระสวย และพอเสียงนับสิ้นสุดลงกระสวยอวกาศของพระเอกนั้นมันก็หายวับไปในห้วงอวกาศด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะไม่ได้ทำการระเบิดพระจันทร์แดงนี้ทิ้งซะ แต่ในที่สุดปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นเพราะเนื่องจากตอนนี้วิถีวงโคจรของพระจันทร์แดงมันก็ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนทิศไม่พุ่งชนโลกใบนี้อีกแล้วจึงทำให้การเสียสละของพระเอกในครั้งนี้มันก็เลยสามารถช่วยชีวิตของมวลมนุษยชาติทุกคนให้ยังมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปในโลกที่ล่มสลายนี้ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ